สวัสดีครับเรามาดูข้อ 15 ต่อนะครับว่าลูกสูบเล็กของเครื่องอัดไฮดรอลิกมีพื้นที่หน้าตัด 25 ตารางเซนติเมตรและลูกสูบใหญ่มีพื้นที่หน้าตัด 800 ตารางเซนติเมตร ถ้ามีมวล 6,000 กิโลกรัมวางกดอยู่ใน เครื่องอัดไฮดรอลิกนะครับซึ่งมีน้ำมันที่มีความหนาแน่น 780 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ถ้าเครื่องอัดไฮดรอลิกอยู่ในสมดุลนะครับ โดยระดับน้ำมันในลูกสูบเล็กอยู่สูงกว่า ระดับน้ำมันในลูกสูบใหญ่ 80 เซนติเมตร แรงที่กดบนลูกสูบเล็กมีค่าเท่าใดนะครับ ถามหาแรง F ตัวนี้นะครับ ซึ่งในตัวนี้นะครับเราก็จะมาแกะไอ้เจ้า F จากความดันนั่นแหละนะครับ โดยที่ในส่วนของเครื่องอัดไฮดรอลิกนะครับ ถ้าอยู่ในสภาวะสมดุลนะครับเราก็จะได้นะครับว่า ความดันที่จุด A นะครับ กับจุด B ก็จะมีค่าเท่ากันนะครับเนื่องจากมันอยู่ใน ระดับเดียวกันนะครับ เราตั้งสมการมาเลยครับ ก็จะได้ว่า PA เท่ากับ PB นะครับ ทีนี้ในส่วนของ PA จริงๆความดันที่ จุด A นะครับมันก็ เกิดจาก ไอ้เจ้า น้ำหนักที่กระทำต่อพื้นที่ A ตรงนี้นั่นแหละนะครับ ก็ตั้งสมการมานะครับว่า P ตัวนี้กูแตกออกมานะครับ PA แตกออกมาเป็น เดี๋ยวกูตั้งชื่อแรงที่กดลงตรงนี้แล้วกันว่า W แล้วกันนะครับ ก็ W ตัวนี้หารด้วยพื้นที่หน้าตัด A ใหญ่นะครับ เพราะความดันมันก็คือแรงที่กระทำต่อพื้นที่ตั้งฉากนะครับ ส่วนความดันณจุด B นะครับมันจะมีอยู่ เกิดจาก ความดันเนื่องจากแรง2แรงนะครับแรงแรกก็คือ เป็นในส่วนของน้ำหนักของของเหลวที่กดลงนะครับนั่นก็คือความดันเกจนั่นเองนะครับ โล GH บวกกับความดันเนื่องจากแรง F ใหญ่ตัวนั้นนะครับ ก็จะเป็น F ต่อ A เล็กนะครับตั้งชื่อ พื้นที่หน้าตัดฝั่งนี้ว่ามันก็คือ A เล็กแล้วกันนะครับ ทีนี้นะครับถ้าเราต้องการหา F เราลองแทนค่าแล้วก็ลอง ย้ายข้างสมการคิดเลขออกมาดูนะครับ ตอนนี้เดี๋ยว เราอาจจะ ย้ายข้างสมการนิดหนึ่งนะครับ จะได้ F ต่อ A นะครับเดี๋ยวกูสลับข้างกันนิดนึงนะครับ เท่ากับ W ต่อ A ลบ โล GH นะครับ เสร็จแล้วก็จะได้ F ตัวนี้เท่ากับ W ต่อ A ลบ โล GH ย้ายเจ้า A เล็กขึ้นไปคูณนะครับ ทีนี้ลองแทนค่าตัวเลขออกมาดู W ตัวนี้ก็คือน้ำหนักนะ 6,000 กิโลกรัม เปลี่ยนเป็นน้ำหนักก็เอา 6,000 คูณกับ 9.8 นะครับ mg นั่นเอง แล้วก็หารด้วย A พื้นที่หน้าตัด A ใหญ่ตามที่เขาให้มาก็คือ800 ตารางเซนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนไปเป็นตารางเมตรนะครับ800 ตารางเซนก็800คูณตารางเซนก็10กำลังลบ2นะครับแล้วก็เอาคำอุปสรรคมายกกำลัง2ก็จะได้เป็น800คูณ10ยกกำลังลบ4ตารางเมตรครับ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนจากตารางเซนไปเป็นตารางเมตรแล้วก็คูณด้วย10กำลังลบ4เลยนะครับ ตอน25ตารางเซนตัวนี้ A เล็กนะครับก็คือ25คูณ10กำลังลบ4ตารางเมตรนะครับ นี่คือ A ใหญ่เนาะฝั่งนี้ อ่ะเสร็จแล้วมาแทนนะครับ A ใหญ่ก็คือ800คูณ10ยกกำลังลบ4นะครับ แล้วก็ เดี๋ยว คิดวงเล็บดีๆนิดนึงนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บลบโล GH นะครับ โลของ น้ำมันนะครับที่คำนวณมาให้ก็คือ780นะครับแทนค่าเข้าไปเลย780คูณกับ G ก็คือ 9.8 แล้วก็คูณกับ H ส่วนนี้นะครับก็คือ 0.8 นะตามที่โจทย์ให้มานะครับ แล้วก็คูณกับพื้นที่หน้าตัด A เล็กนะครับก็คือ25คูณ10ยกกำลังลบ4นะครับ อ่ะที่เหลือคือการคิดเลขนะครับ เดี๋ยวในตอนนี้ คุณลองใช้เครื่องคิดเลขดูก่อนนะครับ 6,000 ตัวนี้เราลองมองเป็น6คูณ10กำลัง3นะครับ800 ตัวนี้จริงๆ เรามองก้อนด้านล่างเป็น8คูณ10ยกกำลังลบ2ได้นะครับ โอเคนะ ฉะนั้นเดี๋ยวเราเคลียร์ตัวเลขด้านบนก่อนนะครับ6คูณ 9.8 แล้วก็หารด้วย8ด้านล่างนะครับ เคลียร์ตัวเลขก้อนนี้ก่อนนะ6คูณ 9.8 หาร8นะครับ จะได้7.35 นะครับ 7.35 คูณ ทีนี้เคลียร์10กำลัง3กับ10กำลังลบ2ก็จะเป็น10ยกกำลัง5นะครับย้าย10กำลังลบ2ขึ้นด้านบนนะ ต่อไปนะครับ แล้วก็เอา ก้อนตัวนี้มาคิดเลขต่อนะครับ ก็จะเป็น780คูณ 9.8 คูณ .8 ก็จะได้อยู่ที่ ถ้าเราคิดเป็นตัวเลขนะครับ6115นะ เดี๋ยวถ้าเราจะลบกันได้นะครับ เราจะต้องทำเป็น10กำลัง5ก่อนเพราะฉะนั้น มันก็จะเป็นนะครับ1 2 3 4 0 จุดนะครับ 0.061 ตัวเลขหยาบๆแล้วกันนะครับคูณ10ยกกำลัง5ด้านหลังก็เคลียร์ไว้ก่อนนะครับคูณ10กำลังลบ4เสร็จแล้วคิดเลขต่อนะครับเพราะ 7.35 ลบ 0.061 นะ เอาตัวเลข 7.35 ลบ 0.061 นะครับ ก็จะได้อยู่ที่ 7.289 นะครับ 7.289 คูณ10ยกกำลัง5แล้วก็ข้างนอกก็คือ25คูณ10ยกกำลังลบ4แล้วไปคูณกับ25นะครับ ก็จะได้อยู่ที่182แล้วก็ คูณ10ยกกำลัง1นะครับโอเคเนาะ10กำลัง5กับ10กำลัง4ตัดกันเหลือ10นะครับ เสร็จแล้วถ้าเราทำเป็นสัญญากรนะครับ มันก็คือ เราจะได้ F เท่ากับ 1.82 คูณ 10 ยกกำลัง 3 นิวตันนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อตัวเลขครูนะครับ เพราะว่าในตอนนี้ ลอง คิดดูก่อนนะครับกดเครื่องคิดเลขเร็วๆอาจจะพลาดได้นะครับ สำหรับขั้นตอนก็จะประมาณนี้แหละนะครับสิ่งที่ครูอยากให้พวกเราได้ทุกคลิปครูก็จะ พยายามเน้นย้ำเสมอว่าก็แค่ส่วนนี้นะครับที่เหลือก็คือคณิตศาสตร์นะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับกระบวนการคิดของเราว่าเราจะคิดยังไงนะครับ โอเคเจอกันใหม่ในส่วนของข้อ16นะครับสวัสดีครับ